สวัสดีครับ ช่องจิ๊บ Channel ครับ วันนี้มี แจ็คอยู่ใส่บุพี่น้อง
พามาครับ
จุกอายนี่
<laughs> พามาหาหอยวันนี้จะทำเมนู เด็ดๆของคนสุรินทร์ให้กินนะครับ เอ้ย ก็เดี๋ยวหาหอย เดี๋ยวทำให้ดู
จัดไป
แต่หอยจูบอย่างเงี้ยมีทุกที่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ เจ้าของช่อง ทำให้กิน
นี่ นะครับ เนี่ยพี่น้องมิงนอนยังกว้างไหม
นี่ครับ
มันจะมีหอยมองได้
ลงหา
ก็ยังงงอยู่เลย
เกษตรอินทรีย์นะครับ
<laughs> ไม่ดีครับพี่น้องครับโอเคครับ ติดตามเบิ่งครับ
เริ่มแล้วนะครับ หาหอย ตัวแรก คอยดูนะครับ ตัวแรก
โอ้ย
น้ำเย็นมากครับ
เออน้ำมันตื่นเหรอ
อุ้ย เจอแล้วครับ
ไหนวะ
นี่ก้อนหิน
<laughs> ตอนนี้เอา กล่องลงน้ำเลยวันนี้ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ออนแอร์คือโทรศัพท์จมน้ำครับ
<laughs> อยู่ในน้ำครับ ไม่มีใครอยู่กันสองคนนะครับ <laughs> หาหอยกันแป๊บหนึ่งครับ เมนูวันนี้ดีแน่นอนคุณพี่ๆ เดี๋ยวพี่ๆจะเจอนะ วันนี้มีซีดมีซาดแน่นอน และที่เรามา
คือเขาจุดประทัดอย่างวะ
พี่ๆดูข้างหลังครับ ดูดีๆครับ ผมจะบอกให้เลยครับ ว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ยังไงอะ จะว่าที่ส่วนบุคคลไหมก็ใช่
โอ้โหเห็นอย่างวะ นี่
อุ๊ยกะละมังไปแล้ว ช่างมัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะพี่ๆ ว่าตอนนี้เรา คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ เป็นพื้นที่ของทหารหมดนะครับ นะ ผมขออธิบายนิดนึง พี่เข้าใจด้วย และตอนนี้เราก็ ขโมยไม่ได้ขโมยนะ คือเขาหาได้ครับ
อาศัย
หาได้
เขาอนุญาตให้ทำหมากินได้
พี่ ใช่ครับ อนุญาตให้ทำมาหากินได้
เรามาหาหอย
หว่านแหตกเบ็ดตกปลาตกเหี้ยอะไรได้หมดครับ ตอนนี้แต่เรามาหาหอย
กำลังไปแล้ว
กะละมังไปแล้วครับ นู่นไปนู่นเลย นี่หอยเน่า โอ้ย จะบันเทิงหรือบันไลเนี่ย แง่ตัว กระโดด
ไปบ่หัวหน้า
บ่ได้ครับ
<laughs>
นะครับ น้ำมากคุระหนาว
มีหอยตัวเดียว
หอยครับ แต่ตัวเล็กมาก โอ้สกอ
<laughs> ไปหาหอยเชอรี่ดีกว่าไหม
หอยเชอรี่ดีกว่า
<laughs> แต่แดดแรงนะแดดแรงมาก
แดดแรงครับแต่หนาว
แต่ ในน้ำโคตรหนาวเลยครับ
เพราะเป็นคนขัดความอบอุ่น
<laughs> เฮ้ยตัวนี้เป็นทะเลเป็นทะเลทราย ตัวนี้มันสูงนี่มันสูง นะครับเนาะ <laughs> Vlog หาหอย หอยเราได้กี่ตัว
3 4
ออกมาจาก ตัวใหญ่ๆนะ
โอ้ดูดิ นี่
อุตส่าห์เอากล้องมาว่ายน้ำเลยเนี่ย
โอ้สุดยอด
ต้องได้ตัวใหญ่แหละ
ตัวโตมาก ตรงนี้ นี่ ตัวใหญ่มาก ขอสัก20ตัว มีตัวเล็ก หอยมีอยู่นะครับเนี่ย เขาเรียกหอยอะไรอ่ะ เนี่ย
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ อ่ะบ้านผมเรียกหอยจุ๊บอ่ะ นี่
หอยกรุบหอยขม
โอ้เยอะ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็ก
ตอนนี้
สองตัว
คือ
ตัวเล็กมาก
ไม่ใช่
เอาไปเลี้ยง
การถ่ายทำคือโทรศัพท์ลงน้ำ <laughs> มันไม่ใช่กล้องโกโปรมันกันน้ำไม่ได้
กัดน้ำไม่ได้ไม่เป็นไรครับอยู่ที่คนถือครับ โอ้โหเยอะครับ
จุ่มจุ่มมือนั่นเนี่ย
ใต้ทำใต้น้ำได้ไหมครับ
ไม่ได้ มันลงไม่ได้
โอ้ย อ้าว เหม็นด้วย โอ้ย
ผู้สาว สาว
นะ
<laughs> หาหอยหาหอย
เย็นอยู่ครับ บุ้
อุ้ย
ย กินน้ำเนื้อ <laughs> ได้ยินจ้า <laughs> โอ้ อุ้ยนี่ครับ พี่น้องเจอตัวนี่ตัวนี้ที่ต้องการ นี่ครับ รูปทรงเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวล้างก่อน
เนี่ย
นี่ครับ
หอย
ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับเขาจะเรียกว่ายังไง ถ้าบ้านผมก็เรียกหอยจุบ จุบดูดปากเนื้อออก ตัดตูดนิดนึง เนาะ
มา
เนี่ยได้หลายตัวแล้ว
เอาอีกไหม
เอามา
ผู้สาวมาแซวเลย
โอ้ย สาวๆข้างไหน
<laughs> ไอ้สาวสาวทหารเนาะ
สาวๆไปหาของสูงด้วยแย่ไข่มดแดง
<laughs> เขาหาของต่ำคัก
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ใครโทรมาอีกเนาะ
ไม่เลี้ยง
ใครเนาะโทรหา
ก็นี่คือสระของ แถวบ้านครับสระผมแถวบ้านครับ
สระส่วนตัว
สระส่วนตัวแถวบ้านครับ <laughs> งมหอยกันครับ
แต่แค่นี้นะครับ เอาไปเลี้ยง ไว้โต เพื่ออนาคต
กุ้ง เอาไปเลี้ยง
แค่นี้ ใช่ไหม ใช่ไหมครับเขาจูบไหมครับ
ไม่รู้เลย
เอาไปลงบ่อ
เอาไปเลี้ยง งมภาษาอะไรอยู่บ้าน
กี่โมงแล้วครับหนาว เริ่มหนาว
เอาละพอแล้ว
หนาว บอกให้ก็ได้ครับ หนาว ได้กี่ตัวดู เอาไปปล่อยไว้ในสระก็ได้นะครับ ออกลูกออกหลานปูตัวนี้ใหญ่มากครับ เนี่ย ธรรมชาติเลยนะ นี่ครับ เราไปเลี้ยงไว้ครับ เนี่ย เราเชื่อว่าหลายคนไม่เคยกิน นี่ครับ หอยครับ หอยจูบ ที่ผมมาหา เหี้ย หาย
หายแล้ว
เดี๋ยวไม่งม นี่ครับได้แค่นี้ คือวันนี้ที่มาหานะครับคือ จะเอาไปเลี้ยงครับ
เอาเลี้ยงมันหรอ
ครับ
เฮ้ยเจอตะข่ายเว้ย ใครเราฝันตะข่ายปะ
เดี๋ยววันนี้เอาไปเลี้ยงนะครับเนี่ยทั้งหมดนี้เอาไปปล่อยลงสระ เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก
โอเคครับแสดงว่า
สวยมาก
วันนี้เราพลาดใช่ไหม
ถามว่าพลาดไหม ก็ไม่พลาดนะครับ เรามาแล้วก็คือมา
จัดไปโอเคครับ
เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะมาอะไรแต่ได้แล้วครับของไปเลี้ยง ผมคนชอบเลี้ยง
เอาขอโปรแกรมหน่อย
ว่า
ยกหอยขึ้นมาหน่อย
หอยได้แค่นี้
ยกอีกมือหนึ่ง จัดไปโอเคไปแล้ว
อย่าพึ่งเลย มือเสียศักดิ์ศรีเลย
ครับตามครับที่นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ตามผมนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บัดนี้ยังจักยัง กับน้ำย่านน้ำย่านโทรศัพท์ตกน้ำ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ว้าวโอเค